เราเป็น โรค ปวดท้อง
ค่ะ
ปวดหัวเงี้ยเราก็ไปเพ่ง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 ที่หัวเพ่งเพ่งเพ่งมันไม่ใช่เพ่งอย่างนั้นนะ
ค่ะ
โปรแกรมว่าหายแล้ว เราโปรแกรมว่ามันหายแล้ว
อืม ความรู้สึกต่างกันเนาะ
แล้วจิตเราไปแค่
อืม
เขาเรียกว่า มันมีเจตนาเล็กๆเข้าไปกระทบ
ค่ะ
มนสิการน้อยๆ
ค่ะ
การกระทำของจิต แค่รับรู้ว่ามันมีการปวดหัวและอาการปวดหัวเนี่ยมันจะหายไป
ค่ะ
มันก็จะละมุนละมุนละไมพลังงานตรงนี้มันจะละมุนละไมมันไม่ใช่เป็นพลังงานที่แบบว่า พลังงานก้อนนี้ไปทำลายพลังงานก้อนนี้มันไม่มีการทำลายใครไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ มันเป็นการปรับเปลี่ยนของมันโดยอัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พลังงานมันก็ไม่ได้ไป พลังงานหายไปทำงานพลังงานที่ เป็นมันไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
คือมันเหมือนกับว่า มันไปปรับเปลี่ยนแค่นั้นเอง เปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ
ของพลังงานบริเวณ เนี่ยให้เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ได้ไปฆ่าพลังงานที่ ลบทิ้งเอาพลังงานบวกใส่ไม่ใช่อย่างนั้น
อือฮะ
เนี่ยเราต้องเข้าใจตรงนี้
ค่ะ
แล้วการทำงานมันก็จะ การทำงานของพลังงานมันก็จะโฟล์ตามจิตของเราด้วยใช่ไหมเพราะจิตเราเนี่ยเราโปรแกรมเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็โปรแกรมเราทิ้งเลย โปรแกรมแล้วเราก็กลับมาว่า
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องกังวลเนาะอืม
แล้วช่วงที่ ช่วง เข้าที่หน้าอกเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ ค่อยๆขยับเข้าขยับเข้าขยับเข้าให้มารู้สึกที่หัวจิตหัวใจเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะต้อง เหมือนกับ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนี่แหละแต่ว่าเราแผ่ให้รูปนามนี้ เหมือนกับแผ่ให้รูปนามนี้
ค่ะ
คือเหมือนตัวเรามีอีกตัวหนึ่งมีสิ่งหนึ่งไปเห็นสิ่งหนึ่ง
ค่ะ
มีสิ่งหนึ่งที่ไปเห็นในตอนที่เราทำอย่างเงี้ย ไอตอนที่เราทำขยับเข้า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 ไปที่หัวใจนะ
ค่ะ
มันมี ธรรมธาตุหนึ่งที่เห็น ไอ้รูปนามนี้มันทำงานอ่ะ คิดเป็นแบบนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะขยายหน่อยนึง
ค่ะดีงามค่ะ
นะวันนี้เธอก็มาขยายตรงนี้แหละนะ
ค่ะ
แล้วก็ราก เนี่ยที่มันงอกลงไปที่ก้นกบเนี่ยนะ
ค่ะ
พยายามให้มันงอกลงไปลึกที่สุดเท่าที่เราจะจินตนาการได้ และให้มีรากฝอยเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เท่าที่เราจะจินตนาการได้
ค่ะ
นั้นมันจะดูดซับพลังงานที่เป็นลบออกไปได้ดีมากๆ
ค่ะ
ดูดซับพลังงานลบค่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็ อ่ะ เดี๋ยวก็คุณแต้มก็นำเลยแล้วกันเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะวันนี้มีประโยชน์มากมีประโยชน์มากเจ้าค่ะตอนนี้110เจ้าค่ะบางบ้าน23เจ้าค่ะ
จะได้ไม่เสียเวลา
แล้ววันนี้ไม่มีห้องทดลองเจ้าค่ะ
ประมาณ100 กว่าคนเนาะ
ค่ะ
เปิดประมาณ140ช่องนะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะทุกคนนอบน้อมนะแล้วก็เตรียมเนื้อเตรียม